เป็นหน้าที่ของเสน่ห์อีสานหมอลำหน่อยหมอลำสาวเอ็นนี่ล่ะ เอาลำแม่เฮา
แล้วละเพิ่นว่า สังขลามบ่คงมันรูปน้ำขันบ่คงเที่ยง ย่าแม่เอ้ยนับมือก้อยมือเงียงยังไปน้ำสู่มือคือไปข้าง บอกไหวคืน ย่าแม่เอ้ยเคยมีสุขลาบเดินบัดมาแก่แวะเก็บเอ็นเอ็นเคยจมกะมาผู้แนมเบิงนางกะมา ยวน อยู่ทั้งบนแม่น้ำผมเบาเคยดำเป็นสีเทา ยามไว้หลากอามาเปลี่ยน การไปมากะหมุนเวียนนางอยู่เงินป่านอยู่ทำตามว่าซ้ำอย่างกะเส ยาแม่เอ๋ยมีแต่แนวบานเตขันขึ้นว่าฉลาดการทรมานแห่ห่วงบ่อยากหนีกาจำห่างเอ้ย บ่อยากฟังกะจำง่ายที่ขอไปแล้วคุณเมียสังขลามันแอกลูกน้ำขลาสิแตกมัน หา ทาง แตก แม่ บ่มีหาทางแก้ แม่นบ่มีสีนวล นวล ลานา
เจ้าก็เสียงดีแท้แม่ จะตายนี้จากเสียงเด้อ เพลงไหน
อันยายคำมี่เลยบาดนี้
เพลงไหนผู้อยู่วัดคือได้ข้าววัดซึกแล้วคือพ่อมาเล่นน้ำเฮา
กะจังว่าแม่ว่าซึกแล้วแม่ก็ดีใจตัว
นั่นแล้ว
คอยจีได้ลูกเขยพี่น้องพี่น้อง
ได้สันติ
เอาไปยังจังว่า
พุ่นเข้าไปคุ้มใต้พุ่น
จะสาเว้ากันอยู่ตีคิ้วใส่กันอยู่ไหมไปวัด เฮ้ย
เสียงหยัง
เจ๊มาเราตีหันยา
ไปแต่งตัวไหม ไปแต่งตัวไหม
ไปแต่งตัวไหมไปบอกอีนางแต่งตัวเด้อไปโอ้ยคอยไปบอกลูกคอยแต่งตัวก่อนพี่น้อง
ยายสีกา ยายอย่าเพิ่มนอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาบัดนี้จันคู่เข้าเกตหัวเบาต่อธรณี สิขึ้นไปถึงศาลสิก้าวขานวันเบา วอนหมู่เทวาเจ้าคุ้มสถิตเจ้าของทีพร้อมทั้งแม่ธรณี ผู้ครองน้ำใบทากินผู้คำดินอยู่ใต้จันคู่เมาบ่ล่วงเกิน ย้ำมือปากก้าวเอิญอย่าให้บาปป้าปัง ในใจหวังอยากมาหาอย่าว่าเกินของเขา อยากมาคุยมาเว้าน้ำสีกาบอกกาเอ้ยได้แต่เฉยอยู่เดินบ้านแม่นขานเอิญกะบ่เดียว ไก่สองหนบนสองเที่ยวเที่ยวมายืนอยู่ทางเดิน เอินฟังฟังเทิงสังเกือสังเกิงเคิงนั้นมายันคนตู อาสิกาลาวบ่ฮู แม่คำมีเพิ่นสิหายสงสัย คอย ว่าขโมยโอ้ยน้อยาย โอ้ยโอ้ยน้อง นี่ ป้าเอ่ยปางนี่แม่ บัดยามนั้นมาสิพาน้องมาเล่นผู้แสบผู้สาวเดี๋ยวนี้จากไปใส่ เอ่ยปาง
เออ
เอ่ยปาง
โอ้ยมึงอย่าเอิ้นแล้วกูฆ่ารุ่นเลขห้าน้อยอยู่
สิมารุ่นเลขห้าน้อยจังไหนมานี้
แม่นหยัง
พาข่อยไปเล่นสาวสะก่อน
เอาเหรียญสาวกับผ้ามาแล้วมาเหรียญผู้ใดก่อนนี่
สาวสีกานะแม่เอ้ย
อิดสีแห้งสีโอสีกะ
สีกาบ่เป็นสีแห้ง
ลืมหลงลูกไม่ใช่ข้ามี่นั่น
แม่นถ้าข่อยไปเล่นสาวนี่ข่อยบ่กล้าไปเล่นได้อเดี๋ยวนี้
เอากับมาฮอดแล้วมึงก็เล่นทำไม
ข่อยบ่กล้าเล่นข่อยอยากอายผู้สาวได้อเดี๋ยวนี้
ว่าจะมันมาหยากแต่ย่ำดุดลีกฮอดไปนี่เฮียนมันเฮียนหลังใด
ฮอดแล้ว
หลังหมาหลายๆนี่ตี
แม่น
อัดสีอัน กาสีเอาอย่างก่อนมันซื้ออย่าง
สีกาสีกา
อัน สีกาเอ้ยไม่ไงคำมีลูกเจ้าอยู่บ่ สีกา
จ้า แม่นเสียงผู้ใดน้อน้อ
แม่นเสียงมันบ่นั่น
อยู่ได้เหรอ แม่นเหรอเนาะ
สิแม่นบ่จากนั่นล่ะ เดี๋ยวมันก็ออก
แล้วมาบัดนี้สีกานางตึงตังเต้นได้ยินว่าพี่จานผู้
รุ่นเลขก่อน
ตำประตูบ่ไขก่อนยานบ่ทันพี่จานเมา มือขวาเอาขันน้ำกอกยาพันอันนางแต่ง พันใบค่อยตั้งสามแรงพอได้ข่าวว่าอายศึกมาแล้วได้แต่งรอ
เสียงมันวอนวอนมา เสียงวอนวอนมาแใจเย็นใจเย็น
ฟังเสียงพ่อเพิ่นเอิ้นเฝ้าตึงตังตำประตูหลีกทางกูอีอำค่าสิแต่งผ้าขันน้ำ จมพึมพำเพิ่นทั้งเฝ้าเอามือสาวหาแป้งปอง แสงเดือนส่องมืดสุ่มเหล่าสิหาแป้งมาแต่งทรง
มันออกมาและละ
มาไปเอ่ย
จานคู่งงพอปันบ้าเสียงตำฟ้าลุกจากบอน
เขามาไปเดี๋ยวนี้
กูได้ยินเสียงมันวอนๆแล้ว
สีกาบ่ทันนอนมือขวาหากองแป้งผัดมาถือปองมือคือพี่บ้าบ่อีนาง
คือด้านมาแท้เดี๋ยวนี้
พอฟังพอเทเฝ้าเอามือสาวลูบหน้าก่อนทรงเป็นสีมอนมอนถ้าจะดำปอดปีนั่งท่ามือเครื่องกระป๋อง แล้วจึงยองแยงเขาไปหาเอาศาสตร์ผืนไหม อันพันยานั่งแต่งไว้ ถ้าคอยตอน แต่เบาจาน สมพันนางเอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้ น้อง พี่จาน
ไปเวลาเสียงมันวอนๆมาน่ะไปคุยกันเอา
เจ้าพาคอยไปนี่
มันผู้ใดน้อเนาะ
โอ้ยสุคือยากแต่ซุมือนี่เขาสมัยไม่เล่นไล่เขากระนาดกันได้ดอกสุดเลนมาหยังหอดพี่ ไปคุยกันเอา ยายยากเอี้ย
พี่จาน
ไปบัดย่ำสุจีกันกูไม่ได้ไปน้ำดิ
เอ้ย
ฮะ
เฮ็ดจังไดก็เดี๋ยวนี้
เขาไปหาเลยมาหาไม่ยี่มันก็รุดละรวยลายจกจวบโหลดเร็ว
คอยก็บ่เก่งปานนั้นเนาะ
จ้างว่าเป็นกูบ้างแน่ ไปคุยกันรุ่นเลขห้าน้อยอยู่
พี่จานมาไม่อายไปยืนหยังอยู่ทางลุมหมาเฮงอายเส้นหายขึ้นนั่งเฮือนพี่เด้อพี่จาน
นี่คือว่าจังสัน
เออผู้สาวหยังคือสิเว้าปีนท้องแท้เดี๋ยวนี้
เว้าผิด เดี๋ยว
เว้าไม่เบิ่งกันน่ะ
หมาเฮงหายเส้นอายขึ้นนั่งเฮือนสนดอกพี่จานถือไปหั่น
เออโอดว่าเนี่ย
เอานี่มานั่งสาดเนี่ย
แม่นหยัง
แมวเป่าแมวเป่า
เลขกะแห่งจีออก
เอ้ย
อีหยัง
เจ้าบุ้ง
ว้าย ว้ายโอ๊ยตายทางนี้ก็ได้โนดเสาทางนี้ก็ไม่หยังเอาออกมาเอาออกมาคือดำจังสัน เอาตบมือเป็นกำลังใจนะจ้า
เจ้าไป
ถ่ายทอดนิท่านพื้นบ้านของแม่อมรพรเสน่ห์ผู้เพิ่นลมหายตายจาก ซ่อมไว้ท่านได้ออกงานจักเทียอยู่
ขอบคุณค่ะ
ขอบุญขอบคุณที่มากินมาท่านกับเสน่ห์อีสานของเฮา ที่มาไทยชีวิตโคกกระบือเนาะ อ่ะฟังเตยจากพระเอกเสียงหวาน
กองลำเพลินดังแนแน่น แขนจอรออยู่ทางใน อยู่ใส่นออำคายังรอหาจนแจ้งแข็งเครื่องใจยังลาคายังนอบ่บอกพี่ นี่กันนี่อยู่นาน นี่กันนี่อยู่นานสิคืนบ้าน คู่บ่มีโอ้ยแฟนอาย เกิดจังใด นอคนไข้ โอ้ยลานนา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักตี้ส้มตำนะคะ ขอบคุณคุณพ่อค่ะที่กำลังใจลูกๆนะคะ เอาอีเมลป้อนป้อนป้อน
โอ้ยคำนางเมื่อฟังแล้วก็ยังเงาเข้ากำไฟบ่ได้สั่งซ้ำมีใจไปใช้เฮ็ดทักทายทักทายทักทักทักทายไอ้ลังน้ำหามาฟังลำนำกันด้วยหันหลังจอยเป็นห้อยแป้วในใจไก่ป่วยจังแม่นสวยจังแม่นสวยสวยแท้นอเธอนี่หนีซ้ำห่างชายทำลายรักเราปีปนคนคนบ่รู้ต้นกันเลยหากหลบไปคบคนไม่เจอทั้งที่ไม่เคยให้ใจกันสักทีแฟนนี้อยู่นานไทยบ้านเพิ่นซาว่าเฮาเป็นหายผู้ให้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นเป็นน้ำอีหยังจังกานี้อายคำหน่อยบ่เคยปล่อยคู่เข็นน้องเห็นมีพี่ก็ยังรับได้สั่งแขนสิตัดโยนให้มาสั่งกาจะตัดโยนให้ไก่นี่ผู้นี้ไปนำผู้ใดห้องให้จนสั้นทั้งวันทั้งคืน เยือนแข่งเธอแล้วหน้าเลี้ยวหลังมือลาขาลอยปวดในอกตกตำตำต่อยจอยอ่อนแห้งโชคชะตาสารนอกันแก่งกัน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 ถึงหัวอับปังหนีไปกันก้นทางสั่งเป็นคำเอ่ย เจ็บระบมช้ำตมเหมือนคมมีดฟันผูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลยเหตุไฉนพอมาฟังลำนี้ไปเฉยๆกลับเถิดนะไม่ว่าอะไรให้มันเหมือนเคยถูกคนเย้ยใจหดหูโอ้ตามือมัว
ยาวแม่ท้องหยดยาว
เสียหัวได้เสียใจยอมเยอะก่อนหลอนแก่นขอได้บ่อย่าเสียแฟนคนที่ฮักทอฟ้าทอฟ้ามันขายหน้าหมู่คนตาจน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 คนโง่แฟนนี่คืนมาดีกันสาบ่ว่าเลยทั้งอายบ่ว่าเลยทั้งอาย
ไปละไปกินต้มไก่ บ่เย้ย กินดอง ไปกัน